สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มื้อนี้ก็มาแวะอีกแล้วพี่น้อง มาแวะบ้านพี่น้องพะนะ ไสปิ้งไก่อยู่ทางใด สิย่างไปพุ้น เดี๋ยว สิมากินข้าวงายอยู่นี่ ไสล่ะ มีปลาล่ะไป มีล่ะไปปลาน่ะ
มีแล้ว มีแล้วปลา
<laughs> เอา
ปลามีแล้วครับ
พักอยู่นี่ซะเกินพี่น้อง มันบ่ไกล มื้อแลง มื้อคืนฝนก็ตกติ ตกบ่มื้อคืนนี่ มื้อคืนเนี่ย
ราศีบ่ตก
โอ้
ราศีสไลด์ไม่ตกเลย
สั่งว่า เดี๋ยวเราไปดูไก่ย่างกันตอนเช้านะคะ โอ้ มางวดนี้ร้านไก่ย่างเพิ่นเฮ็ดใหม่ตัวนี่แหม ร้านไก่ย่างทำใหม่เลย มาดูไก่ย่าง มางวดแรกอะยังไม่ทำ มางวดนี้ทำใหม่เลย หน้าฮ้าน ใส่ละเครื่องในเครื่องเกลือ
เครื่องในเบิดจ้า เหลือซ้ำนี่
เอามีซ้ำนี่ติ โอ้ย ก็เสียดายแท้
ไปโรงเรียน ไปโรงเรียน
มีแต่อันนี้มันน่ะ
แม่น
โอ้ย มันสิกินได้หรืออันนี้
ใส่พวกนี้
ตาย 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 อันนี้มีแต่หัวใจมัน
จ้ะ
บ่แม่นหัวใจมัน เป็นหยังมัน
พวกขึ้นแล้ว
โอ้ย บ่ได้สั่งไว้แหม บ่ได้สั่งไว้ เครื่องในมัน ข้อยมักกินเครื่องในมัน
เครื่องในมัน
เออ ไก่ย่างวิเชียรตัวละเท่าไหร่อ่ะ
130 40 ค่ะ
ขายเบิดมื้อหนึ่งจักโต
มื้อหนึ่งจ้ะ 20 30 จ้ะ
ประมาณ 20 30 เออ ส่ำนี้ก็อยู่ได้แล้ว
ได้ซ้ำนี่
ฮะ
ได้ซ้ำนี่อยู่แถวนี้
ช่วงเทศกาลเนี่ยบัดนี้
ช่วงเทศกาลก็ได้อยู่จ้ะ
มื้อละ 70 80 โต 100 โตได้บ่
ได้ปานนั้นอยู่จ้ะ
ติ โอ้ อันนี้เขาเจ้าเอิ้นว่าไก่หยังนี่
ฮะ
ไก่หยังนี่
ไก่นี่บ่ ไก่ซีพี
ไก่ซี่
ซีพี
ไก่ซี่ ไก่เอ เออ เขาเอิ้นบ่แม่นไก่วิเชียร
ไก่วิเชียรนั่นล่ะ
<laughs>
ไก่วิเชียรนั่นล่ะ
จักวิเชียรแท้หรือวิเชียรปลอมว่าติ
แต่ว่าเขาว่าเอาวิเชียรมันคือบ่คือกันว่าซั่นนะ แต่อันใดแท้อันใดปลอม
เออ
มันรสชาติบ่คือกัน
โอ้ แต่กี้หมู่ข่อยก็เฮ็ดคือกันเด้ หมู่ข่อยก็เฮ็ดขายเด้
เฮ็ดไก่นี่จ้ะ
เออ ขายไก่ย่างวิเชียรนี่ล่ะ ไปขอสูตร หนุ่มโจไปขอสูตรเพิ่นมา
ซื้อเอา
เออ
ซื้อสูตรแล้ว
ปาด
30,000 พุ้นเด้
ปาดโธ่ คือโพดแท้
ขนาดว่าคนรู้จักกันน่ะ
ขนาดว่าคนรู้จักกันว่าติ เจ้าคือบ่ไปซื้อนำข่อย ข่อยบ่เอาพอ 30,000 ดอก แต่ว่าสูตรข่อยนี่แซ่บเด้
แซ่บ
เครื่องหลายแล้วก็แซ่บ นัว กรอบนอกนุ่มใน อร่อย ขายจักโดนปานใดแล้วนี่
โควิดนั่นล่ะช่วงโควิดนั่น
หลังโควิด
แม่น
มื้อละ30-40 ตัวก็อยู่ได้แล้ว
ก็ซ้ำมันไก่แพงได้บาทบ่บ่คือเก่าเด้
ฮะ
ไก่แพง ไก่ตะกี้มัน
อันนี้ตัวละเท่าไหร่ก่อ
แม่นอยู่บ่
ฮะ
มันโลละเท่าไหร่76
ตัวละเท่าไหร่นี่
นี่ตกตัวละ80แล้วนี่
คันเรามาขาย
ฮะ
ขายร้อยเท่าไหร่ก่อ
130 140ตัวน้อยตัวใหญ่
130 แต่ช่วงข้อยขายตัวละ45 บาท
ลูกขายนั่น56 บาทแรกนั่น
แรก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 อีหลีเนี่ยตัวละ45 บาท
เนี่ยโอ้ อันนี้ได้ก็มาขายแรกๆ56
แต่กี้นะ
บาท
ขายแรกๆเนี่ยช่วงนั้นขายกำลังสิมี FC หลายเด้
แม่น
แฟนคลับกำลังหลายบัดนี้ก็เลยมาพักก็เลยพากันมานำหมอลำนี่ล่ะก็เลยบ่ได้ขายเลย
เป็นหมอลำซะบ่
แม่นสาวน้อยเพชรบ้านแพง
โอ้
มาแวะบ้านมื้อนี้สิมาแวะกินข้าวนำเลานี่
อืม
อันขายที่แรก
รู้จักกับเพิ่นเรื่องพี่น้องกัน
ขายที่แรกได้มื้อละ50 60 ตัว
แม่นแม่นแม่นอยู่ขายอยู่คุ้มไหวกับแบบนั้นล่ะ
หมักไว้เจ้าหมักเที่ยละจักตัวนี่
มาถึงประเทศละ50
อันนั้นหมักเที่ยละ 100 100ตัวขายเป็นลางเที่ยก็
บ่
มื้อครึ่ง
มันขายดีเนาะ แม่นคันถือหม้องขายดี
ขาย เออ
อยู่นี่มันได้ซ้ำนี่ เลาะเนี่ย บ่ได้หลายแต่ว่าเฮ็ดหลายอย่างก็
เออ อันนี้ขายอาหารตามสั่งนำแม่นบ่
แม่น
ว่าแต่มาเปิดร้านแม่นบ่นี่
แม่นคือเขาไปเฮ็ดแล้ว
อันนี้ได้เช่าเพิ่นบ่นี่
เก่าแล้ว
ตกเดือนหนึ่ง พันก็
วันที่ 3,500
พอเช่าอยู่
บ่แพงเนาะ
เราเฮ็ดเองติรึเพิ่นเฮ็ดให้
เพิ่นนั่นแหล้ว
เพิ่นเฮ็ดให้เรา
เพิ่นเฮ็ดให้เรา เราสิเอาแบบใด
อ๋อ
เฮ็ดครัวแบบใดเอาแนวใดเราเฮ็ดให้
อ๋อ แต่ว่าอุปกรณ์การแสดงแม่นเราของเรารึของเพิ่น
ได้พวก ของขายของเรา
เออ พวกโต๊ะพวกเตียง
แม่น
ของเพิ่นรึของเรา
ของเรา
เออ เราหามาเอง
แล้วเพิ่นแค่เพิ่นสร้างให้เรานั่นล่ะ
เพิ่นสร้างให้เรา เออ
เขาสิ
โอ้ ช่วงนี้ก็ไคอยู่ดอกมีฝน แต่ว่าช่วงแดดๆว่างหั้นเป็นตาตาย
แม่นแดดคักเนาะ
ใจสิขาดสิหลุดร้อนแรง
จังว่าอั่นพ่อใหญ่ไปหว่านข้าว ฝนมาก็ไปหว่านหัวแล้ง
พี่น้องเอ้ย คุณนายแม่มาบ่ทัน มาบ่ทันตับบ่ได้สั่งเลาไว้ บ่ได้สั่งตับไว้แหม คุณแม่มักกลืนมักตับไปจั่งซั้น
บ่ แม่นเบิดแต่เช้า
มักหนังมันแหม หนังมันแหม
แม่ก็เบิดแต่เช้า
หนังกับกลืนมัน ตับมันก็บ่มักปานใดดอก มักหนังกับกลืน
โอ้
โอ้ เสียดายเสียดาย เลยเบิดซ้ำเลยบ่ทัน <laughs> อันนี้หมักข้ามคืน ได้หมักข้ามคืนบ่
บ่โดนเลย
ฮะ
อบบ่
สูตรข่อยหมักข้ามคืนเด้
บ่
เฮาเฮ็ดนี่ประมาณทุ่ม 2 ทุ่มนี่ข่อยก็สิมาหมักเลย
บ่
ยามมื้อแลงเฮาก็แล้วๆ
บ่เค็มบ่บาดเนี้ย
บ่
เฮาบ่เฮ็ดเค็ม
เฮาเฮ็ดพอดี สูตรมันสิมีสูตรของมัน มันสิกรอบนอกนุ่มใน เวลาเรามาย่าง มันจะกลมกล่อม มันจะเข้าเนื้อเข้าหนัง
ปานนั้นบ่ได้มัก
อันสูตรของหมู่ข่อยเนี่ย หมักใส่ถังไว้เลย
หมักเบิดคืน
ยามคืน บัดนี้ยามมื้อเช้าเฮาก็เอาออกมา เฮาก็มาย่างจั่งซี้น่ะ มันแซ่บเด้ หอม โอ้ย ตอนนั้นเอฟซีกำลังหลายแหม เสียดายให้
เช้าเสีย
เออ
สุกแล้ว
คันเขาเจ้าเคยกิน เขาเจ้าขี่รถมาแต่ไกลๆ เขาเจ้าก็มากินเด้
แม่นน่ะ
ตำบักหุ่งก็สูตรก็แซ่บ สูตรต้มปลาแดกโหน่ง สูตรต้มปลาร้าโหน่ง ย่างแหมๆ มันก็เป็นตากิน ฮ้อนๆ
ตำลาวมันก็ย่างจ้า จะหันหลังลงอีก
แต่กี้คุณนายแม่ก็เฮ็ดคือกันพี่น้อง สูตรไก่ย่างวิเชียร ยามมื้อเช้ามาเขาเจ้าก็ โอ้ จอง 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 แซ่บอีหลี เพราะว่าเครื่องมันถึง เครื่องมันถึง
ใส่เครื่องหลาย
ใส่เครื่องหลาย เขาเจ้าสิมีสูตรว่า เวลาหมักนี่มีใส่น้ำปลาจักขวด ใส่แป้งนัวเท่าใด ใส่น้ำตาลเท่าใด ใส่พริกไทยเท่าใด <coughs> ตะไคร้ ตะไคร้ หอมแดง มีหอมแดงพร้อมเด้
มีของเราก็มี
เออ กระเทียม หอมแดง
คือกัน
เอาพี่น้อง แต่กี้คุณนายแม่ก็ขาย ซุมื้อนี่ก็ โอ้ย ธุรกิจก็เลยมาลำเลย ก็เลยเซาขาย คันแม่นขาย คันแม่นเฮ็ดจั่งซุมื้อนี่ก็สิร้านบักใหญ่พู้นแหล้ว คนหลายเด้ ขาประจำหลาย คันแม่นเฮ็ดจั่งซุมื้อนี่
เออ
ยังมาคิดมันอยู่ อยากเฮ็ดอยู่ แต่ว่าก็ต้องจ้าง
เป็นหมอลำล่ะแน่
ต้องจ้างผู้ครัวเด้บัดนี้ ต้องจ้างผู้ครัวอีกเด้
แม่น
เออ เฮาขายแล้วๆ ประมาณ 3 โมง 4 โมงแลงก็มาจ้างคนครัวไว้ 5 โมงแลงเนี่ย เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องค่ะ คลิปมาสัมภาษณ์แม่ค้าไก่ย่างวิเชียร แต่กี้เจ้าของก็เคยเฮ็ด คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่ มาเยี่ยมพี่น้อง มายามพี่น้อง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ โพดโพ บักโมบักแตง จวดจาดฟาดบึ้ม ช่องครัวลำเพลินฝากด้วย